สวัสดีครับ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ ผมกับงานโตโยต้ายาริสนะครับ จะส่งงานแล้วเสร็จแล้วนะครับ ก็คือถอด แยกชิ้น ยกเครื่องลง แยกชิ้นรื้อล้างประกอบใหม่นะครับ รื้อล้างประกอบใหม่เปลี่ยนแหวน ทับอกทับก้าน ตอกสูบขัดเอานิดๆหน่อยๆ ข้อเหวี่ยงก็ขึ้นแท่นขัดเอา แล้วก็ล้างฝาสูบจนเกลี้ยงนะครับ ส่งลงกลึงบดวาล์วตั้งวาล์วนะครับ เปลี่ยนซีลหมวกวาล์วใหม่ พวกโอริงอะไรแข็งตัวหมดเลยของเดิมนะครับ แล้วก็ เครื่องเนี้ยไหม้ทั้งตัวเลยข้างในนะครับ อันนี้ล้างจน ล้างแบบขาวหมดแล้วข้างในนะครับ ล้างใช้เวลาประมาณ 2 วันนะครับ เสร็จแล้วส่งงาน test เรียบร้อยมาแล้วนะ แล้วก็มาจอดทิ้งเอาไว้แล้วขึ้นลิฟต์ดู นะครับ ขึ้นห้อยดูว่ามีอะไรรั่วซึมไหม คืออันนี้ test ขับเรียบร้อยแล้วก็มา ปล่อยจนเครื่องเย็นแล้วก็มาล้างนะครับ ล้าง ห้องเครื่อง พร้อมส่งงานนะครับ ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ